อ่าสวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายนิดนึงเนาะของของคลาสเรียนที่ที่เราจะเจอกัน อ่าสำหรับคนที่จะลงทะเบียนเรียนใน รอบสุดท้ายที่ที่จะเปิดรับสมัครเนาะซึ่งซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดรับสมัครวันเสาร์นี้วันที่อ่ายี่สิบยี่สิบเอ็ดอ่ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่วันเสาร์นี้นะวันเสาร์นี้วันสุดท้ายก็คือรับรอบเดียวจบ จบแล้วก็รุ่นนี้ก็คือจะไม่ไม่รับเพิ่มแล้วนะรุ่นนี้จะไม่รับเพิ่มแล้วแล้วก็อ่าถึงถึงสิบเจ็ดนาฬิกาเนาะห้าโมงเย็นหลังห้าโมงเย็นนี่คือโอนมาหลังจากห้าโมงเย็นผมคืนเงินเลยนะผมไม่รับแล้วนะ อ่าฮะก็คือให้ให้ให้เข้าใจตรงกันว่าไอ้วันที่วันที่ยี่สิบสี่ รับตั้งแต่เช้าเลยนะจนถึง จนถึงห้าโมงเย็นทีนี้ในการอ่าในการในการ ในการรับสมัครคลาสคลาสเนี่ยอ่ามีก็มีถามว่าเอ้ยเรียนยังไงอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวผมอธิบายคลิปในนี้จบในคลิปเดียวเนาะแล้วก็เอ่อไม่ไม่ไม่มีการมาถามมาถาม เอ่อ มาถามมาถามอะไรนะเขาเรียก เอ่อ มาถามส่วนตัวต่างหากเนาะไม่มีไม่มีแล้วนะผมจะไม่ตอบแล้วนะก็คือจะใช้อย่างนี้เลยคลาสเรียนทั้งหมดนะแจ้งข่าวนะทั้งหมดคลาสเรียนผมจะมีทั้งหมดสามคลาสอ่าทั้งหมดจะมีสามคลาสซึ่งคลาสที่หนึ่งกับคลาสที่สองก็คือ Basic Elliott Wave คลาสที่หนึ่งแล้วก็ Advanced Elliott Wave คือคลาสที่สองซึ่ง Basic Elliott Wave กับ Advanced Elliott Wave ผมจะใช้กราฟของ เซ็ต ห้าสิบ Futures อ่า เซ็ต ห้าสิบ Futures ในการ อ่าในการสอน อ่าในการสอนส่วนคลาสทองคำก็คือจะใช้ส่วนจะใช้ส่วนคลาสทองคำก็คือจะใช้กราฟทองคำเลย ส่วน ทุกทุกคลาสอ่าเนี่ยนะทุกคลาสนะจะเป็น self learning หมายความว่าอะไรฮะหมายความว่า ทุกคนเรียนเหมือนกันหมดก็คือเรียนผ่านคลิปวิดีโอที่บันทึกไว้แล้วในกลุ่มปิดใน Facebook กลุ่มปิดก็คือ มันจะมีสามกลุ่มก็คือกลุ่มกลุ่มคลาสของ Basic Elliott Wave กลุ่มคลาสของ Advanced Elliott Wave แล้วก็กลุ่มคลาสของทองคำอ่าทั้งหมดจะมีสามคลาสสามกลุ่มทีนี้เราก็ต้องเข้าไปฟังในเนื้อหาซึ่งในนั้นจะเป็นเนื้อหา อ่าทั้งหมดนะจะเราเราฟังเองทั้งหมดเลย แล้วก็แล้วก็ เนื้อหาของคลาสทองคำ อ่าเนื้อหาคลาสทองคำก็คืออ่าก็จะมีการเนี่ยตามนี้ตามนี้นะการอ่าน market structure การอ่าน เอ่อความสัมพันธ์ของพวก correlation ของของทองคำอ่าแล้วก็การใช้ค่า indicator ซึ่งซึ่งผมจะอธิบายในมุมมองของผมเนาะว่าเอ๊ะ Sto ดูยังไง ซี ซี ไอ ดูยังไง อาร์ เอส ไอ ดูยังไงอ่าตัว Fund Flow Plus หรือหรือตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเราดูเราดูยังไง เอ ดี เอ็กซ์ ดูยังไง Trend Line ใช้ยังไง อี เอ็ม เอ เราดูดู อ่าเราใช้ใช้งานยังไง ซึ่งซึ่งจะเป็นมุมมองที่ผมใช้เนาะแล้วก็จะเป็นเป็นตามมุมมองผมเนาะเออมุมตามมุมมองผม การอ่านรอบ อาร์ เอส ไอ การอ่านรอบ Sto การแล้วก็จัดเต็มการใช้งาน พี โอ ซี เนาะแล้วก็ pattern ต่างๆ อะไรพวกนี้ การอ่านการอ่าน bullish bearish hidden bull hidden bear การเชื่อม time frame อ่าแล้วก็สัญญาณไหนเป็นสัญญาณที่เป็นแท่งกลับตัวอะไรพวกนี้อ่าอันนี้คือคลาสทองคำนะ คือคลาสทองคำส่วนส่วนคลาส Basic Elliott Wave หรือ Advanced Elliott Wave เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาของ Elliott Wave ทั้งหมดเลย ส่วนใครที่มีพื้นฐานมาแล้ว แล้วก็บอกว่าอยากจะเรียนแค่คลาสทองคำนะ ผมจะเช็คเรื่อง Elliott Wave ก่อน ถ้าตอบคำถามผมได้ โอเค เรียนไปเลยคลาสทองคำเลย แต่ถ้าตอบคำถามผมไม่ได้ คุณต้องเรียนอย่างน้อย Advanced Elliott Wave พ่วงเข้าไปด้วย ซึ่งผมรับรองว่าคุณน่าจะได้ประโยชน์สำหรับคนที่เทรด ที เอฟ เอ็กซ์ ด้วย น่าจะได้ประโยชน์มากๆนะ ผมจัดสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณไม่เอ่อคือแล้วก็แต่ว่าถ้าบอกว่าเอ้ยงบงบประมาณมีน้อย อันนั้นไม่ใช่ปัญหาฮะอันนั้นคุณจ่ายเท่าที่คุณมี แล้วก็คุณไปหาในตลาดมาคืนผมได้ อันนั้นผมไม่ซีเรียส ผมไม่ซีเรียส ทีนี้ทีนี้มาดูค่าเสียหาย มาดูค่าเสียหายอ่าค่าเสียหายของแต่ละคลาสนะ ในคลาสเดี่ยวไมโครโฟนคือถ้าใครอยากจะเรียนคลาสเดี่ยวๆตอนนี้นะเอ่อคลาสเดี่ยวตอนนี้ผมผมไม่รับแล้วนะ ผมไม่รับแล้ว ยกเว้น ยกเว้นคนจะเรียนคลาสทองคำอ่าอย่างเดียว แต่ว่าถ้าเรียนคลาสทองคำอย่างเดียว คุณต้องมีคุณต้องผ่านผ่านการเช็คจากผมก่อนนะ ในในเรื่อง Elliott Wave ถ้าคุณผ่านโอเค คุณเรียนทองคำอย่างเดียวได้ แต่ถ้าคุณไม่ผ่านนะ คุณต้องเรียนอย่างน้อยแพ็คคู่ แพ็คคู่ ก็คืออาจจะเรียน basic คู่ Advanced หรืออาจจะเรียน basic คู่ทองคำหรืออาจจะเรียน Advanced คู่ทองคำก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีนะ ผมแนะนำเลยนะ เพื่อประโยชน์ของตัวคุณเองในการที่จะอยู่รอดในตลาด ในการหาเงินในตลาด คุณเหมายกแก๊งไปได้นะราคาตามนี้ ราคาตามนี้หมดเลย ราคาตามนี้ผมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะอ่าจนกว่าจะสิ้นเดือนกันยาอ่าสิ้นเดือนกันยาอ่าอันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งซึ่งซึ่งทั้งหมดตอนนี้ เนื้อหาเรียนเองเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ เวลาไหนก็ได้ใน Facebook กลุ่มปิด คุณแค่อ่าสมัครเดี๋ยวผมจะดึงคุณเข้าไปอยู่ในกลุ่ม Facebook อ่าแล้วคุณก็เข้าไปเข้าไปเรียนในเนื้อหาในกลุ่ม Facebook อ่ะอย่างนี้ แล้วก็ไลฟ์แผนผมจะไลฟ์ทุกๆทุกๆกลางคืนเนาะประมาณทุ่มสิบห้าถึงทุ่มครึ่งอ่าทุ่มสิบห้าถึงทุ่มครึ่งของทุกวันอาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสวันศุกร์ไม่มีไลฟ์นะ วันศุกร์ไม่มีไลฟ์อ่าแต่อาจจะมีแผนที่ผมทำส่งไว้ในในในกลุ่มในกลุ่มนักเรียนเนาะอ่าแล้วก็พิเศษนะพิเศษ ผมไม่มีสัญญาณใด ๆ ให้ทั้งสิ้น ผมมีมุมมองให้อย่างเดียวในการวางแผนการเทรดเนาะอันนี้พิเศษให้เลยสำหรับคนที่จะเข้ามาเรียนเนาะอ่าแล้วก็อะไรฮะ ผมสอน ในการให้ความรู้นะ เพื่อให้คุณออกไปหาเรือออกเรือหาปลาเองได้ เนาะเพราะอะไรฮะเพราะความรู้คือของขวัญที่ดีที่สุด อันนี้เป็นสโลแกนผม อ่า ทีนี้ ทีนี้ทีนี้ นี่ อันนี้นะ คลาสเรียนของผมจะมีทั้งหมดสามคลาสอย่างนี้ อ่า อย่างนี้ ก็จะมี นี่นะ Basic Elliott Wave Advanced Elliott Wave แล้วก็ การทำกำไรทองคำด้วย Elliott Wave นี่นะ สามคลาส แล้วก็เวลาเราเข้าเรียนอย่างนี้ อ่ะ อย่างคลาสทองคำนะ อ่ะ กดคลิกเข้าไปคลาสทองคำก็จะมี นี่นะ เนื้อหานะ เนื้อหา เนื้อหาก็จะเนี่ยเป็นคลิป คลิปพวกนี้ คุณก็เข้าไปฟังในคลิปเองได้เลย แล้วก็ผมจะทำเป็นสารบัญไว้ให้เรียบร้อย เป็น เป็นโซนอย่างนี้ อ่า ว่ามีเนื้อหาอะไรบ้าง อะไรประมาณนี้ นี่เนื้อหาเป็นอะไรบ้าง คุณก็แค่เข้าไปฟังเนาะ อ่า เข้าไปฟังเก็บรายละเอียด ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดที่อยู่ใน ใน ในคลาส ในคลาสนะ ไม่มีหมดอายุนะ คุณฟังเมื่อไหร่ก็ได้ เวลาไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ ทวนซ้ำเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีหมดอายุ อ่า และที่สำคัญ นะ เราจะอยู่ เราจะอยู่กันหน้างานในไลน์กลุ่ม ในไลน์กลุ่มนะ อย่างนี้ อย่างนี้ อ่า ในไลน์กลุ่ม อย่างนี้ อ่า เราจะอยู่กันหน้างานในไลน์กลุ่มตรงนี้นะ กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ นี่ เป็นกลุ่ม support เนาะ เป็นกลุ่ม support ซึ่ง โอเค เราจะอยู่กันหน้างานด้วยกัน สามเดือนเต็มๆ แล้วก็จะมีการพูดคุยกันอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีการพูดคุยกันอย่างนี้ ผมก็จะแชร์มุมมอง อาจจะแชร์มุมมองของหุ้นของ เอ่อ อ่า เซ็ต ห้าสิบ Futures ซึ่งหลักๆผมเทรด เซ็ต ห้าสิบ Future เนาะ เป็นเทรด ทีเฟก อ่า แล้วก็มุมมองทองคำ ซึ่งผมก็แชร์ไอเดียของทองคำอะไรพวกนี้ให้ให้ในคลาส ซึ่งเราก็มีการพูดคุยพูดคุยกันใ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 นห้องในห้องนักเรียนเนาะ ก็ อ่า กันตลอดก็ อ่า ยินดีต้อนยินดีต้อนรับทุกท่านแล้วกันที่ที่ใครที่จะเข้ามาเรียนเนาะ อ่า ก็ประประมาณนี้เนื้อหาประมาณนี้ แล้วก็ ทักผมมาวันเสาร์นะ วันเสาร์วันเสาร์ช่วงกลางวันช่วงนี้ผมเอ่อผมผมเทรด ช่วงจันทร์ถึงศุกร์นี่ก็คือผมนั่งเทรดนั่งเทรด นั่งเทรดนั่งเทรดเนาะก็คือไม่อยากตอบไม่อยากอะไรทั้งนั้นเนาะก็คือ ขอเป็นวันเสาร์แล้วกัน แล้วก็จบวันเสาร์ทีเดียว แล้วก็จะไม่รับเพิ่มแล้วเนาะแล้วก็อยู่กันหน้างานจนถึงสิ้นเดือนกันยา จบสิ้นเดือนกันยาโควิดจบ อาจจะอาจจะพักสักสัก สักสักสักระยะหนึ่งเนาะแล้วก็แต่ถ้ายังไม่จบก็อาจจะเจอเจอเจอกันต่อแล้วกัน อ่า เนาะก็ประมาณนี้ประมาณนี้ เคลียร์นะน่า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 จะเคลียร์น่าจะเคลียร์กันโอเคเนาะโอเคครับ ครับสวัสดีครับอ้อเดี๋ยว อ่าติดต่อติดต่อทางไหนก็ติดต่อทางทางนี้นะ อืม ติดต่อทาง อ่าไม่ต้องไม่ต้องติดต่อทาง Messenger เนาะติดต่อทาง Messenger เดี๋ยวพอดีผมไม่ค่อยได้ตอบน่าจะมีน้องพีทเป็นคนตอบ ก็ติดต่อทาง ไลน์ แล้วกันนี่ ไลน์ นี้นะ B A E W A N G แล้วก็ bank ตรงนี้นะ อ่าส่วนเบอร์โทรก็อันนี้จะเป็นเบอร์โทรน้องพีทเบอร์โทรของผมก็จะเป็นศูนย์แปดสี่จริงๆไม่ต้องโทรมาหรอกทิ้งไลน์มาแล้วกันเดี๋ยวผมตอบกลับไปให้ นี่นะเจ็ดห้าห้าเจ็ด อ่าหรือจะทิ้งทิ้งทิ้งคำถามเข้ามาในใน Messenger ก็ได้เนาะเดี๋ยวน้องพีทจะเป็นคนตอบให้ โอเคเนาะโอเคครับคลิปอ่าประมาณนี้เป็นประมาณนี้ประมาณนี้ก็น่าจะเคลียร์น่าจะเคลียร์หมดทุกอย่างเนาะโอเคครับสวัสดีครับ